วัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับผมได้นำเอานำเอาประเด็นข้อหารือ ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้ตอบข้อหารือไปยังจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สาม ลงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการตอบข้อหารือในเรื่องของการดำเนินการสมทบกองทุนสวัสดิการชุมชนกรณีร่วมสมทบกองทุนสวัสดิการชุมชน ในรายละเอียด ของประเด็นการหารือนะครับ ก็คือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้รับข้อหารือจากจังหวัดขอนแก่นนะครับว่ากรณีที่อบต.ภูผาม่านได้สมทบ งบประมาณกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลภูผาม่าน ในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่วสองห้าศูนย์สอง ลงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในเรื่องของแนวทางสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนสวัสดิการชุมชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งกำหนดแนวทางสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนสวัสดิการชุมชนของท้องถิ่นรองรับมติคณะรัฐมนตรีในคราวประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ห้าสาม โดยยึดหลักก็คือหลักก็คือประชาชนออมหนึ่งส่วน ท้องถิ่นหนึ่งส่วนรัฐบาลหนึ่งส่วนนะครับมาจากสาม สามส่วนด้วยกันแต่ว่าเนื่องจากว่าในปีงบประมาณ หกหก กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลภูผาม่านไม่ได้รับการสมทบงบประมาณจากรัฐบาลนะครับก็คือในส่วนของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้รับเนื่องจากว่าสมาชิกกองทุนมีจำนวนไม่เพิ่มขึ้น ตามหลักเกณฑ์การสนับสนุนงบประมาณสมทบจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน จึงมีการสมทบเพียงสองส่วนเท่านั้นก็คือ มีประชาชนกับ องค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้น นะครับรัฐบาลไม่ได้สมทบ และกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลภูผาม่านเนี่ยจะได้รับการสมทบงบประมาณจาก อองค์การบริหารส่วนตำบล ก็จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัดขอนแก่น โดยมีคุณสมบัติอย่างน้อยก็คือ วงเล็บหนึ่งจะต้องเป็นกองทุนที่จัดตั้งมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี และได้รับการรับรองจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด นะครับหนึ่งเป็นกองทุนจัดตั้งไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ สองเนี่ยมีข้อกำหนดการเปิดรับสมัครสมาชิกโดยทั่วไปในชุมชนท้องถิ่น และมีสมาชิกกระจายอยู่ในพื้นที่ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ สมาชิกจะต้องไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของจำนวนหมู่บ้านชุมชน และเงื่อนไขที่สามจะต้องมีกิจกรรมสนับสนุนการจัดบริการสาธารณะ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่ากองทุน ชุมชนสวัสดิการชุมชนตำบลภูผาม่านเนี่ยไม่ได้มีการดำเนินการให้เป็นไปตามแนวทางการดำเนินการตามในหนังสือดังกล่าว จังหวัดขอนแก่นจึงเห็นว่าการสมทบงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลภูผาม่านในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลภูผาม่านเป็นการไม่ปฏิบัติตามแนวทางหนังสือดังกล่าว นะครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ จังหวัดขอนแก่นได้หารือไปนะครับว่าการ สมทบงบประมาณ ให้แก่กองทุนเนี่ย เป็นการไม่ปฏิบัติตามแนวทางที่เขากำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูแนวคำแนวการพิจารณาวินิจฉัยของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับว่า กรมเนี่ยเขามีความเห็นอย่างไรนะครับ หนึ่ง ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่วสองห้าศูนย์สองลงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ห้าสาม ในเรื่องของแนวทางสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนสวัสดิการชุมชน ของท้องถิ่นได้กำหนดแนวทางสนับสนุนการดำเนินการสมทบกองทุนสวัสดิการชุมชนของท้องถิ่น ไว้สอดคล้องตามมติคณะรัฐมนตรีในคราวประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยในหนังสือดังกล่าวมีเจตนาเพื่อเป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคงของชุมชนฐานราก ฟื้นฟูสังคม เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและสังคม ในการจัดการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อพัฒนาคนและสังคมให้มีคุณภาพ นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการ จัดบริการสาธารณะ โดยยึดประโยชน์สุขของประชาชนที่ได้รับเป็นสำคัญนะครับ โดยได้กำหนดหลักการและก็แนวทางการสมทบงบประมาณกองทุนสวัสดิการชุมชนของท้องถิ่นในข้อ สองจุดสาม สองจุดสาม วงเล็บหนึ่ง กำหนดว่าการสมทบงบประมาณกองทุนสวัสดิการชุมชนโดยเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และเมืองพัทยา ยึดหลัก หุ้นส่วนการพัฒนาโดยประชาชนหนึ่งส่วน ท้องถิ่นหนึ่งส่วน รัฐบาลหนึ่งส่วน โดยในส่วนของท้องถิ่นควรมีจำนวนเท่าที่ประชาชนจ่ายเข้ากองทุนไม่ควรจะเกิน สามร้อยหกสิบห้า บาทต่อคนต่อปี และเป็นไปตามความอิสระตามศักยภาพทางการคลัง เมื่อพิจารณาตามเจตนารมณ์ข้อสั่งการของหนังสือดังกล่าวแล้วไม่พบว่ามีข้อห้ามหรือข้อกำหนดว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะสมทบงบประมาณให้แก่กองทุนสวัสดิการชุมชนได้จะต้องมีการสมทบครบทั้งสามองค์ประกอบ ของหลักหุ้นส่วนการพัฒนาโดยประชาชนออมหนึ่งส่วนท้องถิ่นหนึ่งส่วนรัฐบาลหนึ่งส่วนแต่อย่างใด นะครับกรมเห็นว่า เมื่อพิจารณาตามข้อสั่งการดังกล่าวนะครับ ไม่ได้มีข้อห้ามกำหนดว่า ท้องถิ่นจะสมทบงบประมาณให้แก่ กองทุนได้เนี่ย จะต้องมีการสมทบครบทั้งสามส่วนนะครับ และก็เมื่อพิจารณา ประกอบกับเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่มีนโยบายสนับสนุนการจัดสวัสดิการชุมชน โดยมุ่งเน้นให้ภาคประชาชนเป็นผู้ริเริ่มเป็นเจ้าของ และดำเนินการด้วยเจตนา ด้วยตนเองจนมีคุณภาพระดับหนึ่งก่อน และได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่น นะครับรัฐจึงจะสนับสนุนด้านการสมทบกองทุนโดยมีหลักเกณฑ์ในการสนับสนุน และคุณสมบัติตามที่ประกาศสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกำหนด นะครับ ดังนั้นเนี่ย แม้ตามข้อ สองจุดสาม วงเล็บหนึ่งของหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่ว สองห้าศูนย์สอง ลงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ห้าสาม จะกำหนดให้การสมทบงบประมาณกองทุนสวัสดิการชุมชนโดยเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล เมืองพัทยา ยึดหลักหุ้นส่วนการพัฒนาโดยประชาชนหนึ่งส่วนท้องถิ่นหนึ่งส่วนรัฐบาลหนึ่งส่วน โดยในส่วนของท้องถิ่นควรจะมีจำนวนเท่าที่ประชาชนจ่ายเข้ากองทุนแต่ไม่ควรเกิน สามร้อยหกสิบห้า บาทต่อคนต่อปี และเป็นไปโดยด้วยความอิสระตามศักยภาพทางการคลัง ดังนั้นเนี่ย การสนับสนุนการดำเนินการสวัสดิการชุมชนของท้องถิ่น ตามแนวทางดังกล่าว เป็นเพียงหลักการ หรือรูปแบบการสร้างหุ้นส่วนการพัฒนาร่วมกับ ร่วมกันสมทบกองทุนสวัสดิการชุมชนในลักษณะของสามภาคีนะครับ ก็คือประชาชนท้องถิ่นและก็รัฐบาลโดยมุ่งประโยชน์ประชาชนได้รับเป็นสำคัญ และก็เป็นไปด้วยความอิสระ หลักหุ้นส่วนการพัฒนาโดยประชาชนออมหนึ่งส่วนท้องถิ่นหนึ่งส่วนรัฐบาลหนึ่งส่วนดังกล่าวเนี่ย จึงไม่ใช่หลักเกณฑ์หรือว่าเงื่อนไขสำคัญอันจะเป็นเหตุให้ท้องถิ่นไม่สามารถสมทบงบประมาณกองทุนได้ อ่าตรงนี้นะครับ กรมมองว่าท้องถิ่นสามารถสมทบได้เพราะว่าเงื่อนไขไม่ได้กำหนดว่าต้องสมทบให้ครบทั้งสามส่วนนะครับ ในข้อที่สอง ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่วห้า สองห้าศูนย์สอง ลงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ห้าสาม ข้อ สองจุดสาม วงเล็บสองเนี่ยกำหนดว่า กองทุนสวัสดิการชุมชนที่จะได้รับการสมทบงบประมาณ จากท้องถิ่นเนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบ จากคณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัดโดยมีคุณสมบัติอย่างน้อยดังนี้ สองจุดหนึ่ง เป็นกองทุนที่จัดตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปี และได้รับการรับรองจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สองจุดสอง มีข้อกำหนดการเปิดรับสมาชิกโดยทั่วไปในชุมชนและก็ท้องถิ่น และมีสมาชิกกระจายอยู่ในพื้นที่เนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของจำนวนหมู่บ้านชุมชน สองจุดสาม มีกิจกรรมสนับสนุนการจัดบริการสาธารณะของท้องถิ่น นะครับ ทีนี้เมื่อปรากฏว่าข้อเท็จจริงตามหนังสือของ จังหวัดขอนแก่น นะครับที่ หนึ่งห้าหนึ่งหกสอง ลงวันที่ ห้า มิถุนายน หกเจ็ด ว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการได้รับความเห็นชอบ จากคณะกรรมการ สนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัดขอนแก่น ในการเห็นชอบให้กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลภูผาม่านได้รับการสมทบงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลภูผาม่าน ดังนั้นนะครับ การที่องค์การบริหารส่วนตำบลภูผาม่านสมทบงบประมาณกองทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่ยังไม่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการขับเคลื่อน สวัสดิการชุมชนจังหวัดขอนแก่น จึงเป็นการดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามข้อ สองจุดสาม วงเล็บสอง ของหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่วสองห้าศูนย์สอง ลงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเมื่อพิจารณาขั้นตอนการดำเนินการ ของงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลแล้วจะเห็นได้ว่า กองทุนสวัสดิการชุมชนจะต้องขอรับการสนับสนุนเป็นรายครั้ง โดยต้องมีคุณสมบัติและการดำเนินการตามขั้นตอน และตรงตามเงื่อนไข ตามแนวทางและหลักเกณฑ์ของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนที่ประกาศกำหนด ทั้งนี้เพื่อให้การบริหารงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจากรัฐบาลเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างทั่วถึงเป็นธรรม เสริมสร้างขีดความสามารถในการจัดสวัสดิการนะครับและพัฒนาศักยภาพของกองทุน ดังนั้นแนวทางการดำเนินการของคณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัด หรือกรุงเทพมหานครตามหนังสือว สองห้าศูนย์สอง ลงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในการพิจารณาให้ความเห็นชอบให้ท้องถิ่นสมทบงบประมาณกองทุนสวัสดิการชุมชนควรดำเนินการในลักษณะเดียวกันกับทางรัฐบาลหรือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ทั้งนี้ก็เพื่อให้คณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อน สวัสดิการชุมชนจังหวัดหรือกรุงเทพมหานครได้มีการตรวจสอบทบทวนคุณสมบัติของกองทุนสวัสดิการชุมชนนะครับว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนหรือปฏิบัติตามแนวทางของหนังสือสั่งการที่กำหนดเอาไว้หรือไม่ ก่อนการได้รับความเห็นชอบให้ท้องถิ่นสมทบงบประมาณให้แก่กองทุนสวัสดิการชุมชนในแต่ละครั้งนะครับ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียด ที่กรมส่งเสริมเขาตอบข้อหารือ ไปยังจังหวัดขอนแก่นนะครับในเรื่องการดำเนินการสมทบกองทุนสวัสดิการชุมชนการมีส่วนร่วมสมทบกองทุนสวัสดิการชุมชนนะครับซึ่งในประเด็นของการสมทบเนี่ยก็จะมาจาก ประชาชนหนึ่งส่วน ท้องถิ่นหนึ่งส่วนรัฐบาลหนึ่งส่วนโดยกรมเนี่ยตอบว่าในประเด็นแรกนะครับ การที่ ท้องถิ่นสมทบโดยที่รัฐบาลยังไม่ได้สมทบมาเนี่ยสามารถกระทำได้เพราะว่า หลักเกณฑ์ก็ไม่ได้ห้ามกำหนด กำหนดห้ามเอาไว้แต่อย่างใดนะครับ ส่วนการ ในประเด็นที่สองนะครับ ในเรื่องของ การที่ท้องถิ่นจะสมทบงบประมาณเนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัดเสียก่อนนะครับ จึงจะสามารถสมทบได้นั่นเองนะครับ